GoodDayStation Podcast สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน
GoodDayStation Podcast Special Episode ไก่ขันเจ้าถิ่น ตอนถิ่นนี้ที่เมืองนนท์ สวัสดีครับ GoodDayStation Podcast ตอนพิเศษ episode ที่ เก้าสิบเก้า ตอน ถิ่นนี้ที่เมืองนนท์ กับผมไกด์ที่จะพาทุกท่านท่องเที่ยวใน อี พี นี้ ไข่ดาววิชรัตน์ฟชวีครับ สำหรับ episode ก่อนหน้านี้ เราพูดคุยกันถึงจังหวัดนครสวรรค์ และที่ท่องเที่ยวของอุทยานนครสวรรค์ คืออุทยานสวรรค์ หรือหนองสมบูรณ์กันไปแล้ว ใน อี พี นี้เราจะมาพูดถึงจังหวัดที่ถ้าให้นึกสถานที่ท่องเที่ยวแบบเร็วๆ คงจะนึกได้ยาก นั่นคือ นนทบุรีครับ เมื่อเป็นไกด์ก็คงต้องเล่าถึงประวัติคร่าวๆของจังหวัดนนทบุรีกันสักหน่อย เมืองนนท์หรือนนทบุรี เป็นเมืองที่ก่อตั้งมามากกว่า สี่ร้อย ปี เดิมทีแล้วเป็นเพียงแค่หมู่บ้านที่มีผู้คนอย่างหนาแน่น และรู้จักกันในชื่อบ้านตลาดขวัญ ซึ่งรอบๆนั้นเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ เนื่องจากอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา และเป็นสวนผลไม้ที่ขึ้นชื่อในยุคกรุงศรีอยุธยา โดยในปีพ.ศ. สองพันเก้าสิบสอง สมเด็จพระมหาจักรพรรดิหรือพระเจ้าช้างเผือก ได้เปลี่ยนบ้านตลาดขวัญให้กลายเป็นเมืองนนทบุรี และหลังจากนั้น นนทบุรีก็ได้ถูกประกาศเป็นจังหวัด เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม ตั้งแต่ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า หลังจากรับฟังประวัติแบบคร่าวๆกันไปแล้ว ก็คงนึกเหมือนกันกับผมว่า จังหวัดนนทบุรี ดูจะไม่มีประวัติศาสตร์ความยาวนานสักเท่าไหร่ แต่ความน่าสนใจจะกลับด้านกันอย่างแน่นอนครับ เริ่มต้นจากสถานที่ท่องเที่ยวที่แนะนำในจังหวัดนนทบุรีสำหรับผม นั่นก็คือเกาะเกร็ดนั่นเองครับ โดยเกาะเกร็ดนั้น เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สุดแสนจะคลาสสิกของจังหวัดนนทบุรี โดยกิมมิคหลักของเกาะเกร็ดคือ ถึงแม้จะอยู่ใจกลางตัวเมืองนนทบุรี แต่ต้องนั่งรถและต่อด้วยเรือ เนื่องจากมันเป็นเกาะนั่นเอง ยิ่งไปกว่านั้น ก็ยังมีปัจจัยต่างๆอีก ไม่ว่าจะเป็นการปั่นจักรยานเที่ยวรอบเกาะ โดยค่าเช่าจักรยานก็ไม่แพง เพียงแค่ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อวันเท่านั้นเอง และสิ่งที่น่าสนใจเป็นอย่างสุดท้าย คือการนั่งเรือรอบเกาะ และรับชมธรรมชาติและความเป็นอยู่อาศัยในตัวเกาะเกร็ด เพราะถึงแม้ข้างนอกจะเป็นเมืองใหญ่แล้ว แต่เกาะเกร็ดยังคงรักษาวัฒนธรรมการเป็นอยู่ และผสมผสานกับยุคสมัยใหม่ให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น สถานที่น่าสนใจต่อมาของจังหวัดนนทบุรีสำหรับผมนั่นก็คือ วัดไทรใหญ่ โดยวัดไทรใหญ่เป็นวัดที่เก่าแก่ของอำเภอไทรน้อย เมื่อก่อนมีชื่อว่า วัดมหานิโคธาราม ซึ่งคำว่ามหาแปลว่าใหญ่ ส่วนคำว่านิโครธแปลว่าต้นไทร หลังจากนั้นจึงได้เปลี่ยนเป็นชื่อวัดไทรใหญ่เพื่อให้เรียกได้ง่ายขึ้นเหมือนในปัจจุบัน ในส่วนตัววัดนั้นก็ไม่ได้ต่างจากวัดปกติทั่วไปตามภาคกลางที่มีโบสถ์ใกล้แม่น้ำสักเท่าไหร่ แต่สิ่งที่เป็นจุดเด่นของวัดไทรใหญ่คือ ตลาดน้ำไทรน้อย โดยเหตุผลที่ผมเลือกสถานที่นี้ที่ไม่ค่อยดังมานำเสนอ เพียงเพราะเหตุผลเดียวเลยคือ อาหารและขนมเกือบทุกร้านอร่อยมากๆ เนื่องจากเป็นตลาดน้ำทำให้ตามทางมีของกินและขนมไทยเต็มข้างทาง และทุกร้านทำด้วยวิธีการดั้งเดิม ซึ่งอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้มันมีรสชาติที่ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นทองม้วนสด บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน ขนมถ้วย บัวลอย และอาหารไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ แกงต่างๆ และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยรสชาติที่ดีมากๆ และวิธีการทำที่ใช้เครื่องมือและวิธีโบราณ จึงเป็นเหตุผลที่ผมนำเสนอสถานที่แห่งนี้มา และสถานที่สุดท้ายที่อยากให้ผู้ฟังทุกคนได้ไปกันนั่นก็คือ ท่าน้ำนนท์ครับ ซึ่งท่าน้ำนนท์เป็นท่าเรือที่ใช้มาอย่างยาวนาน และมีสถานที่ที่สำคัญของจังหวัดนนทบุรีหลายแห่ง เช่น หอนาฬิกากลางที่ถูกสร้างตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อย เพื่อเป็นที่สำหรับดูเวลาของประชาชน ศาลากลางหลังเก่าที่สร้างขึ้นในปี พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ห้า ที่ต้องการสร้างเพื่อจุดประสงค์อื่น แต่เกิดอุปสรรคหลายอย่าง จึงได้กลายมาเป็นศาลากลางเมืองนนทบุรีหลังเก่า หลังได้ถูกย้ายไปแล้ว ด้วยความท่าน้ำนนท์เป็นสถานที่ที่รวมอาคารที่สำคัญต่างๆ รอบๆจึงไม่ถูกทุบทิ้งและก่อสร้างใหม่ เลยเป็นสถานที่กินของอร่อย และสถานที่ถ่ายรูปแนวสตรีทที่สวยงามเป็นอย่างมากครับ นี่ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจในจังหวัดนนทบุรีของผม ถ้าคุณผู้ฟังอยากจะแวะกรุงเทพก็ขอให้แวะท่าน้ำนนท์วนเกาะเกร็ด เสร็จแล้วไปวัดไทรใหญ่นะครับ และคุณผู้ฟังสามารถติดตามและรับฟัง episode ต่อไปของไก่ขันเจ้าถิ่น และเนื้อหาอื่นๆของ Goodday Station Podcast ได้ทาง YouTube Spotify และ Facebook Goodday Station ได้ทุกช่องทาง และพบกันใหม่ใน episode หน้า ซึ่งยังคงเกี่ยวข้องกับนนทบุรี แต่เป็นหัวข้อในด้านการกินกับ ถิ่นนี้นนทบุรีนเขาพากิน กิน และกิน สำหรับวันนี้ episode ที่ เก้าสิบเก้า ถิ่นนี้ที่เมืองนนท์กับผมไก่ไข่ดาว ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ Goodday Station Podcast Special Episode ไก่ขันเจ้าถิ่น ตอนถิ่นนี้ที่เมืองนนท์
Goodday Station Podcast สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน